สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า มื้อนี้ก็มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเป็นแนวทางของวันที่11วันที่11เดือน12น้องแอนจะกลับมาเขียนเดือน10มาจ้า วันที่11เดือน12จ้าธันวาคม2567เนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิของวันที่11จ้ะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจะวันที่10จ้ะ นิเคอิรอบเช้าจะเด่นไปที่21วิ่งรูดจ้า สำหรับผล3ตัวบนคือ742 42เข่าเน้นๆจะ24บนรอบเช้าจ้า เด่น2วิรุธ2มา2ตัวล่างจาก92สำหรับ92ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดจับคู่เด่นถือว่าเด้งบนล่างเนาะ92แอดจอยจับให้คู่เด่น จับให้แต่92ดูบายเนาะมาออกเช้าเต็มๆเลย สำหรับรอบเช้าของเฮาถ้าพี่น้อง FC ท่านใดจับก็คือ ปัง ถ้าบ่จับก็คือเด่น2วิ่งรูด2ของเรามาเด้งเด้งจ้ะโอ้โห สำหรับรอบบ่ายจ้า 09วิ่งรูดจะพ้นของรอบบ่าย3ตัวบนคือ758ล่าง08โอ้โห8บน8ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ58 08สำหรับ08จับคู่เสียดไปเนาะ03 07เสียดไป09เสียดไป05 02มา08รอบบ่ายเข้าเด่น0วิ่งรูด0จะ2ตัวล่างจ้า สำหรับนี่ KE VIP แนวทางของเรารอบเช้านี่ก็ถือว่าปังเนาะ สำหรับ VP จะบนออก621สำหรับ21นี่คือคู่เด่นเลยเนาะ2ตัวล่างออก92เนาะถ้าจำบ่ผิดเราจะนี้ V 92ก็คือนี่เลยเนาะ สำหรับคู่เด่นก็คือเด่น มาคู่เด่นเลยเนาะสำหรับนี้วีถ้าพี่น้อง FC จะได้นำไปเป็นแนวทางของนี้วีก็ยินดีอีกรอบหนึ่งจากส่วนนี้เคอีรอบปกติของเฮาวันที่10ก็ถือว่าโอเค ปังๆกันอยู่เนาะสำหรับ <coughs> วันที่11มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับ นิเครอบเช้าวันนี้เด่นไปที่3กับ2วิ่งลูดจ้ะหาไซวิ่งไซลูดมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเบื้องใดจะนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า35 37 38 30โอ้39จ้ะ อ่ะโอเคเบิ่งออกอยู่เนาะ35 37 38 30ตามด้วย39จ้ะ2 5 27 28 20 23คู่เด่นเสา23สำหรับเมื่อวานมา2992ตัวเดิมบริตัดออกว่าที่จะบริจับตัวเดิมสิมาตัวเดิมนะจ๊ะ ถ้ามาตัวเดิมไซวิ่งรูนี่คือปังไป สำหรับรอบบ่ายจะ7กับ6วิ่งรูจ้าจับคู่7 0 7 2 7 4ตามด้วย75 79นี่คือช่วงนี้บ่ค่อยมักมาเลขพี่น้องเนาะ6 2 6 4 6 8 6 9สำหรับตัวประกบคู่ถ้าคำนวณได้เลขกระจายถ้าตัวประกบคู่ถ้าจับเลขถ้าคำนวณได้เลขกระจายก็โอ้โหจับทางยากแก่ตัวประกบคู่ จักจะเอาตัวใดดี คัดออกคัดออกสุดท้ายมาตัวที่คัดนะจ๊ะสำหรับตัวที่ไอ้จอยเน้นจะหั่ง นิเคอิรอบบ่ายขอเน้นไปที่67ถ้ามักถ้าชอบครูเด่นเศร้าบ่ายกะอย่างที่เคยอธิบายไปกะถ้ามักถ้าชอบขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะจับได้เนาะจะสำหรับครูเด่นสำหรับครูเด่นรอบเช้ารอบบ่ายวิธีการจับครูเด่นแบบใดอันนี้คือไอ้จอยเคยบอกไปแล้วเนาะ หาขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะถ้ามักถ้าชอบกะ พิจารณาเบิ่งได้จะตามได้จะสำหรับคู่เด่นถ้าบ่ได้จับให้จะ38 35สำหรับเด่น2วิ่งรูด2รอบเช้าเน้นไปที่28กับ25ละกันจ้ะ ไฮไลท์ตัวที่แอดจอยเน้นนี่รู้สึกว่าสีสีสัตว์อยู่เนาะจ้ะ หาสีแดงบ่มีเด้อจ้ะสำหรับไฮไลท์ตัวที่ เน้นอยู่แต่ก็เห็นสัตว์อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวซูมหน้าจอให้อีกทีหนึ่งละกันจ้ะ โอเคจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 11 แนวทางของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบค่อยตามจ้ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเราจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า